ข้อ 31 กรรมกร 10 คนช่วยกันขุดคูยาว 20 เมตร ในเวลา 5 วัน เสร็จไป 1/4 ของงานทั้งหมด ถ้าต้องการให้งานเสร็จใน 5 วัน ต้องเพิ่มกรรมกรอีกกี่คน ข้อ 1 10 คน ข้อ 2 20 คน ข้อ 3 30 คน และข้อ 4 40 คน อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นโจทย์เรื่องเกี่ยวกับการทำงานว่าใช้เวลาทำงานกี่วันเพิ่มคนเพิ่มแรงงานเงี้ย สิ่งที่ง่ายที่สุดในการทำโจทย์คือ 1 น้องเขียนข้อมูลลงไปก่อนแล้วไล่ไปพร้อมๆกันเทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาเทียบกับชีวิตจริงน้องก็ได้ สมมุติพี่เขียนข้อมูลลงไปว่ากรรมกร 10 คน ทำงาน 20 เมตรถูกไหมก็คืองานเสร็จเนี่ยแหละ ทำงานไป 20 เมตร 5 วัน เสร็จไปแค่ 1/4 ของงาน แต่ เขาบอกว่าต้องการเสร็จใน 5 วัน เขาบอกว่าเนี่ยน้องคิดดูนะว่า 5 วันเนี่ยถ้า 10 คนเสร็จไปแค่ 1/4 เอง ถ้าน้องอยากให้งานเสร็จทั้งหมดเนี่ย น้องจะต้องเพิ่มคนหรือลดคน เพิ่มคนอยู่แล้วถูกไหม ถามว่าถ้า 10 คนเสร็จไป 1/4 ของงาน ถ้าอยากให้งานเสร็จเป็นจำนวนเต็มคือ 1 งาน น้องก็ต้องเพิ่มอีกกี่เท่านะ อีก 4 เท่าถูกไหม น้องก็ต้องใช้กรรมกรทั้งสิ้น 40 คน โดยที่จำนวนงานมันยังเท่าเดิมโอเคนะ บางทีน้องอาจจะต้องเทียบหลายครั้งเพราะเขาอาจจะเปลี่ยนจำนวนงาน เปลี่ยนจำนวนเวลา แต่สำหรับข้อนี้ง่ายมาก เพราะเขาไม่เปลี่ยนจำนวนงาน เปลี่ยนแค่จำนวน เวลาอย่างเดียว คือปกติ 10 คนน่ะ น้องมีคนอยู่ 10 คนทำงานเนี้ยเสร็จ 5 วันเนี่ยทำไปแค่ 1/4 ของงานเอง แต่นายจ้างน้องบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา อยากทำงานเนี้ยทั้งหมดให้เสร็จภายใน 5 วัน ไปจ้างคนมาเพิ่มถูกไหม น้องก็ไปจ้างคนมาเพิ่ม ปรากฏว่า5 คนทำได้ 1/4 ถ้าอยากทำได้เต็มๆ 1 เลยก็ต้องคูณไป 4 เท่า ก็ต้องใช้กรรมกรทั้งสิ้น 40 คน มีใครดีใจเผลอตอบ 40 คนไปแล้วบ้างเปล่า ที่พี่ไม่พูดก่อนว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการอะไร เพราะว่าอะไร พี่ว่าน้องหลายคนต้องโดนหลอก ประมาณ 50% เลย เพราะเขาถามว่าต้องเพิ่มกรรมกรอีกกี่คน มีใครตอบ 40 เปล่า บางคนร้องอ๋อแล้ว คือ10 คนน่ะ เสร็จใน 5 วันถูกไหมน้อง แต่ถ้าเกิด 10 คนทำไปได้แค่1/4ถ้าอยากทำงานให้เสร็จใน 5 วันต้องใช้ทั้งหมด 40 คน แต่คนเรามีอยู่แล้ว 10 คน เพราะฉะนั้นถามว่าน้องต้องจ้างเพิ่มทั้งหมด 40 คนไหม ไม่ถูกไหม น้องก็จ้างเพิ่มแค่เพียง 40 ลบ 10 ก็จ้างเพิ่มแค่เพียง 30 คนถูกไหม จ้างเพิ่มแค่ส่วนที่ขาดถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะน้องต้องคิดก่อน ไม่มีอะไรเลยโจทย์หลอกอย่างเดียวคือแค่ว่า ถ้า 10 คนทำเสร็จแค่1/4แต่ถ้าเกิดน้องต้องการทำให้เสร็จทั้งหมดน้องก็ต้องใช้คนเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นอีก 4 เท่าถูกไหม ซึ่งเพิ่มขึ้นอีก 4 เท่าก็จ้างเพิ่มอีก 30 คน เพราะ 40 ลบ 10 ที่มีอยู่เดิมก็เลยต้องตอบช้อยข้อ 3 พี่แค่อยากจะเตือนว่าน้องต้องอ่านโจทย์ให้ละเอียด ไม่ใช่แค่บอกพอคิดได้ 40 คนปุ๊บตอบช้อยข้อ 4 เห็นไหมช้อยเขามีมาหลอกด้วยนะฉะนั้นข้อนี้ถ้าน้องอยากได้คะแนนน้องก็ต้องอย่าสะเพร่าแล้วก็เน้นเสมอว่าต้องดูว่าโจทย์เขาถามอะไรแล้วค่อยตอบนะ อย่าคิดเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียคะแนนนะคะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 นะ 30 คนค่ะ